โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมใน Crazy Action นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะฮะ กิจกรรมก็มี Event and Live นะฮะ รางวัลสูงสุดถึง 300 เพชรนะฮะ ร่วมทำกิจกรรมอะไรเนี่ย เลือกกรรมคาดเดาเลือก top 4 และแชมเปี้ยนที่ท่านนับถือ จะมีโอกาสรับรางวัลเพชร รายละเอียดกล่าวถึงเพจใน Facebook นะฮะ ก็ดูตามนี้นะฮะ YouTube Live สดนะฮะ วันที่ 11 กันยายน เราจะจัดไลฟ์สดการแข่งขันข้ามเซิร์ฟเวอร์ใน YouTube นะฮะ โอ้โห ข้ามเซิร์ฟเวอร์เลยเหรอ โอเคฮะ top 16 ในการแข่งขันออนไลน์ S3 นะฮะ เกิดขึ้นแล้วครับนะ การแข่งขันข้ามเซิร์ฟจะดำเนินในวันที่ 10 และวันที่ 11 กันยายนนะฮะ ก็ติดตามกันได้นะฮะ การฝึกหัดมีแต่อาทิตย์เดียวนะ สู้ๆนะฮะ เติมเงินได้รับชิ้นส่วน Storm Knight นะฮะ โอ้โห ใครอยากได้นะฮะ เติมครับ 49.99 นะฮะ โอ้โห จะได้รับชิ้นส่วน Storm Knight 20 นะฮะ แล้วก็น่าจะประกอบเป็นปืนเลยนะ 20 เนี่ย ชิ้นส่วน Storm Knight นะ ใช้ในการเสริมสร้าง Storm Knight ประกอบ โอ้ 4 ดาวนะ ประกอบ 20 fragment นะฮะ เติมเงินไม่ประกอบบัตรรายเดือน เออ ช่างมันฮะ เค เติมเงินสุ่มได้รับ Death Knight นะ 9 ดาว 1 3 วันมีโอกาสได้รับรางวัลประวัติประหลาดใจนะ Death Knight ถาวรนะ เดี๋ยวนะมันเติมเท่าไหร่ อะไรเนี่ย เติมเงินสุ่มได้รับ อ๋อ เติมสุ่มนะฮะ นี่ฮะ recharge ได้รับ golden 4.99 ได้รับ golden Desert นะฮะ 30 วัน เติมเงินสะสมถึง 9.99 นะฮะ จะได้รับกัปตันอเมริกาแพ็คนะฮะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะว่าเป็นไง ลอตเตอรี่นะ ก็พออ่านเอาเลยนะฮะ คงไม่พูดเยอะเดี๋ยวเสียเวลานะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็โหลดกันมาดูอ่านได้นะฮะ โอเค แล้วก็เนี่ยจะพาไปดูกัปตันแบ็คแพ็คนะฮะ ก็กลับมาจากค่ายก็หายเมาแล้ว หายแบบหายงงนะ หายมึนนะฮะ เดินมาไกลเกิน นี่นะ กัปตันแพ็คนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ฮะเป็นแบบนี้ฮะ กัปตันอเมริกาแพ็คนะฮะ 9.99 ครับ ไม่คุ้มเลยฮะ แต่ก็ถ้าใครที่ชอบก็ไม่มีปัญหาก็เติมได้นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ อะไรเนี่ยอยู่เซิร์ฟอะไรอ่ะเอ้ยเราอยู่แคสไลท์อ่ะ โอ GG GG นะ GG โอ้โหมีแค่5เอง มีหน้า2โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ สวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานะฮะ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะฮะ